สวัสดีครับพี่น้องพอกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง มาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์ครับ ผลการไข่เมื่อคืนนี่ นะครับ ปรากฏว่าบ่ไข่จักตัว มีจับกันอยู่คู่หนึ่งมื้อเช้านี่เห็นอยู่คู่หนึ่งใส่บุออกไป ผมยังอยู่คู่หนึ่ง กอดกันอยู่คู่หนึ่งพี่น้อง นี่รัดกันอยู่คู่เดียวหัวบ่ไข่หัวบ่มีไข่จักตัว หาเหลียวเบิ่งหม้องใดว่าห้อยไข่ก็บ่มีนะพี่น้องเห็นบ่นี่นี่คือห้อยออกแล้ว นี่ โอ้พี่น้องเสียดายเลย เฮ็ดจังไดน้อพี่น้องมันจังสิได้ไข่ กบมาเพาะ ทั้งใดเพาะออกเนี่ยน้อทั้ง ทั้งเพชรบูรณ์กับทั้งไอ้ ทั้งลมสักกับทั้งไอ้สิงห์บุรีเป็นไดน้อพอออกบ่น้อ ทั้งนั้น มันมีแต่น้ำอย่างเดียว <laughs> โอ้ยขอให้ทาน พ้นช่วงวิกฤตไปไวๆเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทั้งสองหม่องก็ได้แล้วก็ทุกทุกแห่งในประเทศไทยนะครับ ทางด้านอำเภอโกสุมพิสัยตอนนี้ก็เจอเจอเจอเยอะหนักคือกันพี่น้อง บางคนก็ถือน้ำท่วมบ่อกบนะครับ เพิ่นพยายามเพิ่นอยู่ นะครับ บ่อกบของ เอฟ ซี ก็น้ำท่วมมาโอ้เสียดายนะว่า พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆมีแนวจับซอยแล้ว บ่ได้คมแล้วซุมื้อนี้ ไม้ก็มีแล้วนะครับ นี่ ว่าสิฉลองต้อนรับ ซื้อไม้ใหม่ไหมพี่น้องบ่ได้ฉลองเลย พูดน่ะฮอดบ่มีจักไข่เลยพี่น้องบ่มีจักไข่เลย ไข่เดียวก็บ่มีนะครับนี่บ่บอกให้เลย แต่ว่าชุดก้อนก็สิออกประมาณจักสิบ พอบ่พอสิบตัวดอกผมว่า แต่ว่าเขาออกไข่ได้หลายนะพี่น้อง อืม ชุดนี้บ่มีเลยชุด ชุดก้อนมันได้ไข่อยู่ ได้หลายได้หลายเติบอยู่ แต่ว่าบ่นั่นปานใดนะผมว่า บ่ไอ้ ออกออกประมาณจำพ่อมันบ่เป็นคู่ไหมตอนผมมาเบิ่งมือชุดก่อนนั่นออกน้อยๆนึง โอ้ยเห็นเกาะกันคู่สองคู่นึง แสดงว่าเขาออกบ่เกาะกันบ่ถึงสิบคู่ผมว่าน้ำขึ้นแต่ว่ามันออกไข่หลายนะพี่น้อง เขาออกไข่ให้หลายนะครับ หน่อยแต่ออกไข่หลายนะพี่น้อง แต่อันนี้ลงใส่ใส่ซ้ำเก่าน่ะออกเกาะกันคู่เดียวนึงไหมบ่ออกไข่เลย มันเหมือนไข่เขาดีว่าตัวผู้บ่คือบ่ฮู้ ตัวเมียอาจสิเหมือนไข่ บ่หน้าหมดหน้าตัวเมียมันก็สากอยู่ดิ หรือมันเกาะบ่ถือตัวซื่อเนี่ยมันบ่ยอมขึ้นเกาะรัดเลย บ่ยอมเกาะกันนี่พี่น้อง มันอยู่ไผอยู่มันเลย นี่หรือว่าแดดบ่ได้ หรือว่าอากาศบ่ได้พี่น้อง มันมีอยู่เลยพี่น้องเพราะมื้อนี้อากาศแดดดีดี อากาศดีดีมื้อนี้พุ่นน่ะมึงเนี่ย แซวเลยมื้อนี้อากาศแจ่มใส แดดออกปกไงฮ้อนเลยไหมสองโมงเช้าตอนนี้ ตอนนี้เช้าฮ้อนละแต่ว่าเมื่อวานนี้ บ่โอเคปานใดนะครับ มื้อนี้โอเคอยู่แดดผมสิผมสิบ่เอาออกเลยนี่ชุดนี้ ผมสิเอาปกไว้ซื่อๆสิเอาอัน ผ้าเขียวมาปกไว้นะครับมื้อแลงให้เขาดำเนินการต่อนะครับ ดำเนินการว่าเขาสิไข่บ่มื้อแลงนะครับ ห้าเที่ย ห้าเที่ยอากาศเป็นใจนะครับห้าเที่ยเป็นย้อนอากาศบ่ได้ แต่ให้เขาไข่ลองเบิ่งมื้อแลงต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ คันบ่ออกก็จังสิเก็บไว้เพาะก็สิอบไว้คือเก่าล่ะพี่น้อง อบไว้อากาศมันเหมาะสินำอีกนะครับบ่โดน แต่ว่ามื้อนี้นำอีกซะก่อนต่อเนื่องซะก่อน นะครับ ตัวเมียมีตัวงามไหมพี่น้องมึงตัวเมียพุ่น ตัวผู้บ่บ่คือว่าคันตัวผู้คือบ่สิฮ้องเอฟอัพเอฟอัพเด้บ่บ่ฮ้องจักตัวเลย หมูก้อนฮ้องอยู่ชุดก้อนนั่น แต่ชุดนี้มิดซีรี นะครับ บ่ฮ้องจักตัวเลย ตัวนี้เป็นนั่นปากเปื่อยแต่ปีกายนี่พี่น้องบ่ทันเศร้าอยู่เห็นบ่ปากแหลมๆเขารักษาตัวมาโดยตลอดเลยพี่น้องบ่เศร้ากันบ่มียาให้เขา นะครับ อันนี้บ่ได้ขี้กันนี่นี่ บ่ได้รัดกันนี่ขี้กันซื่อๆนะครับนี่ ขี้กันเล่นซื่อๆ นี่ตัวผู้บัดตอนนั้น ตอนเอาขึ้นมาจากนั้นคือมีตัวอ้วนแข็งแรงเลยบัดเอามาลงในบ่อนี่เป็นจ่อยๆจอกวอกแจกแวกนะครับตัวผู้ ตอนจับขึ้นมาจาก นั่นก็จังปึ้งปึ้งปึ้งเลย จับขึ้นมาจากบ่อนะครับบ่อที่อบไว้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ทางใดพอได้แน่นอนพี่น้องส่งคลิปมาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง คอมเมนต์ข้างล่างเนี่ย แต่ว่าวันเสาร์เลยนี่นี่น้ำมันประมาณนี้พี่น้อง นี่ น้ำมันท่วมนี่พอดีเนาะเขาปิดปิดต้นฟ้าตัวนี้ ยามมันเปิดไอ้ ยามมันเปิดไอ้น้ำฝนบ่ล่ะยามมันเปิดสปริงเกอร์มันก็สิล้นออก กบมันก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องกบนั่งได้ประมาณนี้ เห็นว่าหัวมันโผล่น้ำขึ้นมานะครับ นั่งได้ประมาณนี้มันสิดี มัน <coughs> มันสิสะดวกต่อการออกไข่เลยพี่น้อง นี่ เหมาะซะเหลือเกิน เฮ็ดยังเหมาะสมหมดแล้ว แต่ว่าบ่ออก นี่มันผมล้างบ่อบ่ดี ผมสิถอดผมสิจับกบออกกันนะ จับไปหม่องเก่าก่อนแล้วสิล้างบ่อไหม นี่มันผมตากบ่อบ่แห้งมันคือยังบ่บ่เครื่องบ่เป็นน้ำใหม่นะพี่น้อง แต่ว่ากลับขึ้นไปว่าน้ำบ่เน่าได้บ่นี่ ก็สิไว้ซะก่อนนะครับ เอาไว้ต่อเนื่องอีกคืนหนึ่งซะก่อน ว่าเขาสิออกบ่นะครับ กันบ่ออกก็บ่เป็นหยัง เอาไปไว้ให้น้ำเน่าแล้วสิล้างขัดบ่อออกไหม อาจสิบ่อาจสิบ่ได้ก็ได้ผมว่า มีหลายมัน ปัญหาในการเพาะนี่มันมีหลาย แต่ว่ากบพ่อแม่พันธุ์นี่ผมว่าโอเคอยู่กบแม่พันธุ์นี่โอเคอยู่ นะครับ นั่นน่ะปากเริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง เตือนจับบอกเลย จับแบบรักษา แม่พันธุ์นี่พร้อมนี่ดีผมว่า แต่ว่า <coughs> พ่อพันธุ์อาจจะบ่คึกพ่อ <coughs> สาเหตุมันสิบ่เพาะบ่ไข่ หรือมันหมดไข่หรือมันหมดนอกฤดูแล้วมันพอยากคือว่าน่ะว่า เห็นบ่พี่น้องอืม อาจจะเป็นพ่อพันธุ์บ่คึกก็ได้พ่อพันธุ์บ่รัดแต่ว่าขึ้นตัวนึงอยู่แล้วล่ะขึ้นรัดอยู่เขาตัวนึงอยู่ แต่บ่ผ่านนะครับบ่ออกจากไข่เลย มันต้องพร้อมกว่านี้ นะครับต้องให้พ่อพันธุ์คึกกว่านี้น่าจะคึกนะผมว่า สอง พ่อแม่พันธุ์อาจจะบ่พร้อม สอง บ่ผมอาจจะตากบ่แห้งมันแห้งอยู่แล้วฝนตกใส่ถุงมือมันก็บ่แห้งว่า ต้องแห้งสมควรอยู่ สาม อากาศมันบ่ได้นะครับ ต้องร้อนๆอบอบเอาซะก่อนต้องสิได้ คันได้องค์ประกอบสามอย่างนี้ก็สิโอเคแล้วแต่ว่าพ่อแม่พันธุ์มัน เฮ็ดให้น้ำเน่าเฮ็ดหยังพร้อมแล้วผมเฮ็ดให้ดีแล้ว ก็สิพอต้องน้ำเน่านำเด้อพี่น้องน้ำที่ขังพ่อแม่พันธุ์ไว้ นะครับ เอาบ่ได้มื้อนี้มื้อรุ่นก็ได้ดอกเนาะพี่น้องแม่นบ่ว่า แม่นบ่พี่น้องว่า เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่รอดูผลงานมื้ออื่นต่อนะครับเขาสิไข่ให้บ่นะครับ ปลูกต้นไข่ลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ